สวัสดีครับ สวัสดีทางช่องเกษตรแบบบ้านๆครับผม มาอัปเดตหญ้าในครับ หลังจากใส่ปุ๋ยไปได้อาทิตย์หนึ่งครับใส่ปุ๋ยได้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งครับ พอดีฝนตกแห้งครับ ก็เลยออกมาเบิ่งครับว่าน้ำหลายบ่กะก็น้ำก็หลายครับผม เต็มครับ นี่ก็อายุหญ้าในตอนนี้ก็น่าสิประมาณยี่สิบห้ามื้อนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณยี่สิบห้ามื้อครับผมนี่ครับ เพราะว่ามันปลูก ปลูก รอบแรกเนาะครับ ความหนาของหญ้าอาจสิเกิดบ่สม่ำเสมอครับ ต้องรอให้หญ้าแก่แบบเต็มที่ให้มันแบบเลื่อยไปนะครับ คงจะเต็มพื้นที่ดีครับ เพราะว่าอันนี้ก็เอาปุ๋ยมาใส่เร่งให้มันแบบยืด ให้ยืดเร็วครับ ก็ถือว่ายืดขึ้นระดับยืดขึ้นตอนนี้ก็ระดับเป็นเพียงหัวเข่าพุ่นเด้ครับตอนนี้ เดี๋ยวมันก็จะล่มแบบเป็นเลื่อยไปครับผมครับมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมนี่ครับบรรยากาศครับว่าจะหลังจากฝนตกแล้วครับก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับบรรยากาศครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับขออนุญาตไปตัดหญ้าต่อกันครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ